ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ยก หางยกใบดันได้ปกติแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ อันนี้มารีวิวนะปญปัญหา วิธีแก้ปัญหานะครับกรณี control นะครับ มาดูวิธีแก้ปัญหานะครับ ชุด control แข็งนะ กรณีใช้ไปแล้ว control แข็งก็คือโยกไปข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ อันนี้สู้แล้วสู้มือแล้ว แต่ข้างหลังเนี่ยได้ปกตินะครับ ในชุด control ที่ที่เพิ่มเข้าไปนะครับ มันจะเป็นระบบดันคือกรณีที่เราดันสุดดันสุดนานๆ ทิ้งไว้นานๆ จะเกิดตัวแกนข้างในนะครับ เป็น O-ring ปิ้นนิดนึงนะครับทำให้ แข็งเลย ครับดันมาข้างหน้าไม่ได้เหมือนเหมือน O-ring มันปิ้นปิ้นถีบนิดนึงนะครับ ในชุดแกนของเนี่ยวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน ปัญหามีหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าอ่ะให้พึงสังเกตนิดนึงว่าถ้ากรณี control แข็งเราแก้ได้ครับง่ายๆ ลองดูก่อนวิธีนี้ก่อนถ้าไม่หายเดี๋ยวค่อยไปไล่ปัญหาต่อไปนะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะ ตัวนี้ คูโบต้า แอล สามสิบสี่ นะครับ ติด control เพิ่มมานะครับ แต่ตอนเนี้ย มันดันมาข้างหน้าไม่ได้ แต่ข้างหลังเนี่ยได้ปกติข้างหน้าในแข็ง นะครับ ติด control เพิ่มมาเป็นจุดจ้ำ นี่ก็บอกวิธีแก้ปัญหาคร่าวๆกัน นะอ่ะเราลงมือเลย ครับ อาการกรณีอย่างเนี้ยหกเหลี่ยมนะครับ ตัวเดียวช่วยได้หกเหลี่ยมนะครับ เป็น size size เบอร์เขานะครับ แต่ว่าเนี่ยที่เขายันด้านหน้าเนี่ยก็คือ มันจะเป็นอาการของการกดแช่นะครับ อาการของการกดแช่ทิ้งไว้ หรือทำงานเรื่อยๆ แล้วเกิดอาการของ O-ring ปิ้นนิดนึงในแกน ชุดแกนนะครับ เรามาแก้นิดเดียว นิดเดียวนะครับ หกเหลี่ยม ตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย คลายหลังตูดปั๊ม ตัวเนี้ยครับคลายหลวมๆนิดเดียวมันจะมีน้ำมันลั่นออกมานิดเดียวครับ น้ำมันในชุด ชุดกลุ่มเนี้ย นะครับ กลุ่มเนี้ยลั่นออกมานะครับ แล้วก็ลองไปโยกดูนะครับ แกนโยกจะกลับมาปกติแล้ว เพราะว่าตัวน้ำมันที่ลั่นออกมา มันจะทำให้ตัว O-ring อ่ะกลับคืนเข้าไปในร่องปกติเลยครับ ถ้าถ้าไม่เสียมากมากนะ อาการเนี้ยแก้ปัญหาเงี้ยช่วยได้เลยครับ คลายนิดเดียวนะครับ คลายชุดหลังนิดเดียว ทั้งสี่ตัวนะครับ จะมีน้ำมันซึมออกมานิดเดียว ปุ๊บแล้วก็ไปโยกดูนะครับ ตัวเนี้ยคันโยกจะกลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะเรามาลองดูครับ อ่า โยกแบบอิสระปกติแล้วครับ พอโยกได้ปกติเนี่ย เราก็ขันอัด อัดชุดหลัง นะครับ ตัวที่เราคลายน็อตเนี่ยขันเข้าไปนะครับ พอแค่พอตึงมือนะ เดี๋ยวตัวเสื้อจะจะแตก นะครับ เอาแค่พอตึงมือก็พอ อันนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรเพราะชุดหลังเนี่ย เขาจะไม่มีน้ำมันอยู่ เขาจะเป็นตัวดันธรรมดาครับ เป็นห้องธรรมดา ห้องสปริงธรรมดาเลยตรงนี้ แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นกรณีที่คันโยกมันแข็ง หรือมันโยกไปหน้าไม่ได้หรือหลังไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยแก้ได้ อย่างเงี้ย นะครับ เป็นการรีวิวนะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น ก่อนก่อนจะไปหาปัญหาใหญ่ถ้าตรงเนี้ยจบก็ไม่มีอะไรละ โยกเสร็จละ ได้ละ ครับอ่ะฝากด้วยครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเวลา control มันยันนะหรือโยกไม่ได้ครับ ก็ทดสอบนะครับหลังแก้ไขปัญหานะครับอ่ะโยกละ นี่เป็นปกติแล้วครับ อ่ะโยก ครับ ปกติแล้วครับก็จะเห็นวิธีนะครับแก้ปัญหาอันนี้ช่างต้นรีวิววิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนไปหาช่างไฮดรอลิกละ ลองทำดูครับฝากด้วยฝากติดตามเพจ Facebook YouTube TikTok นะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ